สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันใน ค่ำคืนวันนี้นะครับผมวันนี้วันพุธ วันที่ สิบ กันยายนนะครับ ก็หลังจากจบสัปดาห์ทีมชาติไปนะครับ ก็ฟุตบอลอาจจะน้อยนะครับ ก็จะมีอีกทีหนึ่งก็คือวันศุกร์เสาร์นะครับที่จะเป็นฟุตบอลลีก กลับมาเตะกันตามปกตินะครับ ช่วงนี้ก็จะบางๆหน่อยนะวันนี้ฟุตบอลน้อยมากๆนะครับ แต่ก็เรื่องของทัศนะนะครับ วันนี้ผมหยิบมาสองคู่นะครับ ไปดูคู่แรกก่อนเลยก็จะเป็น ฟุตบอลฟินแลนด์ครับ หรือว่าซัวเมนครับนะครับ ระหว่าง ทาง คู บี เอส เจอกับยาโร่นะครับผม ถ้าวัดกันนะครับปอนต่อปอนเลยก็คือเรื่องของอชื่อชั้นเนี่ย คู บี เอส เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นทีมหัวตารางด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งจาโร่เนี่ย ก็เป็นทีมปัจจุบันอยู่อันดับแปดนะครับ ก็ผลงานช่วงนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคครับ คือไม่ได้ดีและก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าจริงๆต้องยอมรับว่าการเจอกับ คู บี เอส เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ยาก นะครับ เพราะทุกอย่างเป็นรองกว่าค่อนข้างชัดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับทางฝั่งของ คู บี เอส ยังได้โอกาสเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งบอกว่าได้เปรียบยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ผมว่าเกมนี้เนี่ยเรื่องของชัยชนะเนี่ยมีโอกาสสูงเลยที่ จะตกเป็นของทางฝั่ง คู บี เอส นะ เพราะว่าถ้าดูจากที่ผ่านมาสถิติที่เจอกันนะครับ ยาโร่ชนะ คู บี เอส ล่าสุดก็คือเมื่อ สิบ ปีก่อนนะครับ ปี สิบห้า เป็นการบุกไปเยือนและชนะ สามหนึ่ง ในเกมลีกนะครับ หลังจากนั้นเจอกันมาอีก เจ็ด เกมนะครับ ทั้งอุ่นเครื่องทั้งในบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยนะครับ คู พี เอส ชนะได้ถึง ห้า จาก เจ็ด เกมนะครับ แล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ เล่นในบ้านนะครับ เจอกันมาช่วงหลังที่สามแห่งนี้นะครับ คู บี เอส ยิงขาดถึง สาม จาก สี่ เกม นะครับ ที่เป็นชัยชนะนะครับ เพราะว่าเกมนี้เจ้าบ้านก็ยังผลงานค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะการเล่นในบ้าน เพราะว่าเกมนี้ก็น่าจะเช็คบิลได้ไม่ยากนะครับ แต่อยู่ที่ว่าวันนี้จะชนะได้ตามเป้าหรือเปล่ากับการที่ถ้าจะให้ดีต้องยิง สองศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะครับผมผมเชื่อว่าเกมนี้ มองว่ามีโอกาสสูงที่ คู บี เอส จะมาตามนัด เพราะว่าจริงๆ สถิตินอกบ้านของทางฝั่ง จาโร่ก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ยามเจอกับทีมใหญ่ๆอย่างเช่น เจอกับอินเตอร์ตูคูเจอกับ เค ดี พี อะไรเงี้ยคือแพ้ไป ด้วยสกอร์ที่โดนยิงแตะหลัก สองสาม ลูกขึ้นไปทุกเกมเลยนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่ ช่วงเช้าเลยนะครับจะเป็นฟุตบอลบราซิล คัพ นะครับหรือว่าโคปาโดบราซิลนั่นเองนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างโครินเทียนกับแอตเลติโกพาราเดนเซ่นะครับ เกมนี้เป็นเกมเลขสองนะครับเกมนัดแรกที่เจอกันเป็นโครินเทียนที่บุกไปชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้นอกจากเรื่องสกอร์จะได้เปรียบแล้วเนี่ยยังได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังถือว่าโอเคเลยนะ อ่าไม่แพ้มาสามเกมติดแล้วก็ชนะถึงสองเกมนะครับเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆครับดูดีกว่าทั้งเรื่องของผลงาน คุณภาพทีม นักเตะประสบการณ์แล้วก็การเล่นในบ้านนะครับส่วนพาเนเซ่จริงๆก็ผลงานดีนะในภาพรวมแต่ว่าด้วยความที่พวกเขาเป็นทีมจากลีกรอง นะครับจากเซเรบีผลงานก็อาจจะวัดกับทางเจ้าบ้านไม่ได้แล้วก็ชื่อชั้นเป็นตัวรองกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็ เชื่อว่าน่าจะมาตามคาดเหมือนกันนะเพราะว่าโครินเทียนวันนี้เล่นสบายกว่าไม่ต้องกดดันด้วยเพราะว่าเกมนี้ก็อาจจะไม่ต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่แต่ผมเชื่อว่า อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ย น่าจะส่งบอลใส่ก้นตะข่ายของคู่แข่งได้แล้วก็อาจจะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาย้ำแค้นได้ในวันนี้นะผมเชื่อว่าเกมนี้โครินเทียนยังชนะได้ แต่อาจจะเฉือนหน่อยนะอาจจะ หนึ่งศูนย์ ไม่น่าขาดเพราะบราซิลนี่เป็นบอลที่ยิงกันค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ